สามร้อยหกสิบห้า วันก็ไม่จำเป็นต้องดีสามร้อยหกสิบห้าวันหรอกเอาสักเก้าสิบวัน สามสิบวันก็ยังดีห้าสิบวันก็ได้แล้วค่อยๆเพิ่มไป อย่างน้อยที่เรามีชีวิตที่เนียบสักหกสิบวันต่อหนึ่งปีเนี่ยกำไรละเนียบในที่นี้คืออะไรดูแลตัวเองนอนไวกินอาหารดีดื่มน้ำเยอะอ่านหนังสือบ้างพักโซเชียลบ้างนั่งสมาธิบ่อยๆบ้างเพราะตัวเราเองเราก็ไม่ได้ perfect ไม่มีใคร perfect ในโลกใบนี้แต่อย่างน้อยเรามีวินัยเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่แท้จริงเนี่ยปีหนึ่งอย่างน้อยประมาณเก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยวันเอาให้มันเนียบแล้วถ้าสะสมไอ้วันเนียบๆแบบนี้ไปห้าปี จะพบว่าชีวิตก้าวกระโดดมากความเป็นมนุษย์เนี่ยมันสร้างสรรค์ได้ มันถ้าดำรงชีวิตโดยปราศจากความสร้างสรรค์แล้วพยายามกระเทาะสิ่งเหล่านั้นออกไปให้ตัวเองสร้างสรรค์ขึ้นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตตัวเองที่มันเป็นอยู่ให้มันดีขึ้นทำให้ตัวเองมีความสามารถในการมอบความสุขให้กับตัวเอง